สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำถุงขนมปัง ใช้ริบบิ้นสองชุดนะคะ ชุดแรกความยาว ยี่สิบ นิ้ว สาม เส้น ตัด สาม เส้นนะคะ แล้วก็มาพับแบบนี้ อีกชุดหนึ่ง ริบบิ้นลายนะคะ ความยาว ห้า นิ้ว สอง เส้น เอามาต่อกันใช้สก๊อตเทปแปะนะคะ แล้วก็มาพับเป็นรูปพัดติดตรงจุกเป็นจุกขนม แล้วก็ตกแต่งด้วยโบปั๊มลายสก๊อตค่ะ สีเลือกตามชอบเลย เรามาทำตัวถุงขนมก่อนนะคะ พับครึ่งริบบิ้นค่ะ บิดไปทางขวาให้เป็นสามเหลี่ยม พับลง พับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า ด้านล่างพับขึ้นค่ะ แล้วก็สอดล็อกริบบิ้น ทำแบบนี้ทั้งสามเส้นเลยค่ะ อันนี้ทำเตรียมไว้แล้วก็เอามาประกบ สานลายขัดกันค่ะ แปะสก๊อตเทปไว้นิดหนึ่งได้นะคะ ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องแปะค่ะ เราจะสานกันโดยเริ่มจากกลางซ้าย กลางขวา ริมซ้าย แล้วก็ริมขวา นับเป็นหนึ่งรอบนะคะ เริ่มกลางซ้าย อยู่ด้านบนนะคะ บิดลง กลางขวา บิดขึ้นค่ะ แล้วก็มาไขว้กันตรงกลาง ทีนี้ริมซ้าย ริมซ้ายก็ต้องบิดขึ้นนะคะ สลับกัน ขึ้น ลง ริมขวา ลง แล้วก็ขึ้นค่ะ แล้วก็ไขว้กันตรงกลาง อันนี้คือนับเป็นหนึ่งรอบ เราจะทำทั้งหมดสี่รอบก็จะได้สี่มุมนะคะ เริ่มรอบที่สอง กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ไขว้ตรงกลาง ริมซ้ายบิดขึ้น บิดลง ริมขวาลง ขึ้น ไขว้ตรงกลาง นี่ค่ะ ได้สองมุมแล้ว อีกสองรอบนะคะ รอบที่สาม กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ไขว้ตรงกลาง ริมซ้าย บิดขึ้น บิดลง ริมขวา บิดลง บิดขึ้น ไขว้ตรงกลาง นี่ค่ะ ได้สามมุมแล้ว เริ่มเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ก่อนจะทำรอบที่สี่เราใส่เหรียญเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปแล้วรอบที่สี่เลยค่ะ กลางซ้ายบิดลง กลางขวาบิดขึ้น ไขว้ตรงกลาง ริมซ้ายบิดขึ้น บิดลง ริมซ้าย อ่า ริมขวาบิดลง บิดขึ้น ไขว้กันตรงกลาง เรียบร้อยค่ะ ได้สี่มุมแล้วก็ดึงให้กระชับ เก็บริบบิ้นเลย สอดตามแนวค่ะ ทำจุกขนมกันนะคะ ต่อริบบิ้นก่อน แปะแล้วทีนี้ก็ พับกลับไปกลับมาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้ สก๊อตเทปแปะไม่ถึงปลายนะคะ ตัดออก จากนั้นก็ รวบด้านใดด้านหนึ่ง แล้ว ยิงปืนกาวเข้าไป ได้แล้วนะคะ ตัดด้านปลายให้มัน เสมอกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะยิงปืนกาวอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ถ้ามันไม่แนบก็ ยิงปืนกาวเข้าไปด้วยค่ะ จากนั้นก็เอามาติดกับ ถุงขนมปังเมื่อกี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยโบ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ